จังหวัดฉะเชิงเทราเป็นหนึ่งใน 3 จังหวัดพื้นที่โครงการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก หรือ EEC ที่มีความสำคัญในการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันและสร้างเศรษฐกิจไทยให้เติบโตตามนโยบายรัฐบาล แต่จากการศึกษาความต้องการใช้น้ำในพื้นที่แล้วพบว่าเป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยงต่อการขาดแคลนน้ำ เนื่องจากการขยายตัวของชุมชน ภาคการเกษตรกรรม และภาคอุตสาหกรรม ทำให้มีความต้องการใช้น้ำที่เพิ่มขึ้นสูงอย่างต่อเนื่อง จังหวัดฉะเชิงเทราจึงมีแผนการพัฒนาแหล่งน้ำในอีก 20 ปีข้างหน้า ภายใต้โครงการพัฒนาแหล่งน้ำและการจัดการทรัพยากรน้ำรองรับเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก ซึ่งคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติ มีมติเห็นชอบแล้วในคราวประชุมกนช.ครั้งที่ 3/2562 เมื่อวันที่ 20 ธันวาคม 2562 และคณะรัฐมนตรีรับทราบแล้วเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2563 โดยให้กรมชลประทานดำเนินการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำ 3 แห่ง ได้แก่ อ่างเก็บน้ำห้วยกรอกเคียน อ่างเก็บน้ำบ้านหนองกระทิง อ่างเก็บน้ำคลองกระพง เพื่อพัฒนาให้เป็นแหล่งน้ำต้นทุนที่สำคัญในลุ่มน้ำบางปะกง และรองรับการพัฒนาในพื้นที่ EEC ในอนาคต ทั้งนี้ อ่างเก็บน้ำห้วยกรอกเคียนและอ่างเก็บน้ำหนองกระทิง กนช.ได้มีมติเห็นชอบให้ดำเนินการแล้ว และได้ดำเนินการก่อสร้างแล้วในปี 2564 สำหรับอ่างเก็บน้ำคลองกระพง มีแผนดำเนินการก่อสร้างในปีพุทธศักราช 2565 ถึง 2570 รวมระยะเวลาก่อสร้าง 6 ปี โดยมีกรอบวงเงินงบประมาณ 4,690 ล้านบาท และได้ดำเนินการวิเคราะห์อัตราผลตอบแทนทางเศรษฐกิจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โครงการมีหัวงานตั้งอยู่ที่ตำบลท่ากระดาน อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทราเป็นเขื่อนดินโซนไทป์ มีความยาวสันเขื่อน 2,950 เมตร สูง 13 เมตร กว้าง 9 เมตร ความจุอ่างที่ระดับเก็บกัก 27.50 ล้านลูกบาศก์เมตร เมื่อโครงการอ่างเก็บน้ำคลองกระพงได้ดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จ จะสามารถเพิ่มปริมาณน้ำต้นทุนของลุ่มน้ำท่าลาด ซึ่งเป็นลำน้ำสาขาของลุ่มน้ำบางปะกงได้ถึง 27.50 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี สามารถเป็นแหล่งน้ำต้นทุนสำหรับภาคการเกษตรกรรมในพื้นที่กว่า 35,000 ไร่ เป็นแหล่งน้ำต้นทุนสำหรับการอุปโภคบริโภคภาคครัวเรือน ภาคอุตสาหกรรม เพื่อสนับสนุนพื้นที่ EEC ช่วยรักษาสมดุลของระบบนิเวศวิทยาในการเสริมสร้างศักยภาพ การผลักดันน้ำเค็มในแม่น้ำบางปะกง หากดำเนินการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำทั้ง 3 แห่งแล้วเสร็จ จะสามารถบริหารจัดการน้ำในลักษณะโครงข่ายอ่างเก็บน้ำที่เชื่อมต่อกัน โดยจะมีปริมาณน้ำต้นทุนรวมกันถึง 61.70 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี อีกไม่นาน จังหวัดฉะเชิงเทราจะมีแหล่งน้ำต้นทุนสำคัญ รองรับความต้องการใช้น้ำในอนาคต ทั้งการเกษตร อุปโภคบริโภค และการพัฒนาพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออก เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน และช่วยขับเคลื่อนศักยภาพในการพัฒนาเศรษฐกิจให้เติบโต ตามแผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี สร้างความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนให้กับประเทศไทยต่อไป